ตอนนี้มีการช่วยดับไฟรถตำรวจที่โดน สะเก็ด อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันเกิดไฟประกายไฟตอนนี้
นู่นนู่นนักก้าวอยู่นู่นคนเดียวตัวดูใต้ห้านู่นนักก้าวอยู่คนนึงนักก้าวอยู่ ใต้ไปใต้ไปใต้ไปตอนเด็กดับดับดับไฟใต้ไปเลย
เฮ้ยอย่าทุบใครเลยอย่าทุบนะอย่าทุบนะอย่าทุบไม่เอาไม่เอา โอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อย่าได้อย่าได้แล้วบอกก่อน